สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox นะคะ Gucci Cross Doraemon นะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็น Collection ที่พิเศษมากๆ เพราะว่า Gucci เนี่ยนะคะเขามา cross กับ Doraemon เพราะว่า Doraemon ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ เราจะเห็นว่านี่ตรงถุงกระดาษเนาะ ก็จะมีโลโก้นะคะของโดราเอมอนที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วยเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่า Gucci อ่ะเขาก็มีไป cross กับหลายๆ ตัวการ์ตูนมากๆนะคะ ก็คือจะเป็นตัวมิกกี้เมาส์เนาะ ทีนี้ก็ถึงคราวเหล่าคนรักโดราเอมอนของเราแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นโดราเอมอนนะคะ นี่เราก็ได้กระเป๋าจาก Gucci นะคะ cross โดราเอมอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากนี่ถุงกระดาษนะคะ เราจะเห็นว่าตัวถุงกระดาษเนี้ยเนอะก็เป็นพี่มอนของเรานะคะ สีฟ้าสวยงามมากๆ ก็คลาสสิกปกติเนาะ แต่ว่า Gucci เนี่ยที่พิเศษก็คือว่าโดราเอมอนรอบเนี้ยนะคะ ที่เขาดีไซน์ขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นโดราเอมอนสีทองนะคะ ต้อนรับปีวัวก็คือปีฉลูของเรานะคะ ก็คือปีนี้นั่นเอง อันเนี้ย หลายๆคนอาจจะเห็นว่าตัวถุงกระดาษเนี่ยมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ ถามว่าสามารถเลือกสีได้ไหม ต้องบอกว่าเลือกไม่ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อตัวกระเป๋าหรือสินค้าเป็นสีอะไร ซึ่งเราเนี่ยซื้อกระเป๋าเป็นสีฟ้านะ เพราะฉะนั้นถุงกระดาษนะคะ ก็เลยกลายเป็นสีฟ้านั่นเองนะคะ ทีนี้นี่เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าด้านในกล่องเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค ก็อันนี้นะคะเขาก็จะให้กล่องกระดาษมานะคะ อ่า อันนี้ก็กล่องกระดาษเนาะ ตัวกล่องกระดาษของเขาเนี่ยก็ทำค่อนข้างดีมากๆ ดูดีมากๆเลยนะคะ ตัวหน้ากล่องก็จะเขียนว่า Gucci เนาะ แล้วก็มีลายของทาง Gucci เขานะคะ อ่า ทีนี้ด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างของมันเนี่ยก็คือจะเป็นแม่เหล็กอย่างนี้เป๊ะ อ่า นะคะ เป็นแม่เหล็กดูดีมากๆนะคะ แล้วก็เปิดออกมา นะคะ พอเปิดออกมาแล้วก็จะเจอกับ ก็จะเจอกับ
เจอกับ
ถุงผ้าของ Gucci นะคะ ซึ่งในถุงเนี่ยจริงๆเขาก็จะให้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับตัวใบเสร็จนั่นแหละของทาง Gucci นะคะ ก็คือตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเราซื้อสินค้านะคะ ที่เป็น Luxury Brand หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าสมมติวันนึงเนี่ยเราเบื่อใช่ไหม เราสามารถเอาไปขายได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนการันตีว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่แบบแท้แน่ๆนะคะ ซื้อมาจากแบรนด์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ตัวนี้เขาก็จะมีใบมาให้เนาะว่าเราซื้อที่ไหนวันไหนอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาดูตัวกระเป๋ากันนะคะ ตัวกระเป๋าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแทนแทนแทน อ้าวไม่เห็นกลับด้าน
กลับด้าน
นี่ นะคะ ตัวกระเป๋าเห็นไหมจะเห็นแล้วว่าเป็นพี่ม่อนสีฟ้านะคะ เราก็เลยได้ถุงกระดาษสีฟ้ามานี่แบบนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากได้สีทองเนาะอย่างที่บอกไปว่าก็ต้องซื้อตัวกระเป๋าเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้เรียกว่าทรง bucket เนาะก็จะเห็นว่าตัวไซส์มันเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะจริงๆมันจะมีอีกไซส์หนึ่งที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนั้นน่ะจะเป็นพี่ม่อนสีทองที่เป็นบัวนะคะ แต่ว่าเราเลือกไซส์เล็กเนาะเพราะว่ามันก็จะพอดีกับเรามากกว่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยต้องไปลองนะว่าเราเองอะเหมาะกับไซส์ไหนนะคะ ทีนี้ตัวสายนะคะ นี่เขาก็ ไม่ได้ใส่มาให้เราเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถมาปรับระดับเองได้ว่าความสูงของเราเนี่ยเหมาะกับขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราแบบเออไม่ได้สูงมากไม่ได้อยากให้มันเออเขาเรียกว่า ยาวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกตัวในสุดเลยก็ได้นะคะ ก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราไปซื้อนะคะ เราไปซื้อที่ไอคอนสยามนะคะ ตอนนี้ที่ไอคอนสยามเขาก็จะมีเหมือนช็อปอยู่นะคะ ที่เป็นของโดราเอมอนเลยนะนะคะ เราก็ไปลองที่ช็อปได้นะคะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน cross body เนาะวิธีการ ใช้งานของมันนะคะ นี่เราสามารถทำเป็น cross body ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะสะพายข้างๆแบบนี้นะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สามารถทำได้หลากหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กังวลนะคะ ก็คือสามารถใส่ตัว iPhone สิบสอง Plus ได้นะ อันนี้ลองแล้วนะคะ แล้วก็พวกกระเป๋าตังค์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้ แต่ว่าถ้าใบยาวอาจจะแบบไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากนะคะจะไปซื้อนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็คือช็อปเนี้ยนะคะไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ มันจะอยู่แค่ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปดูพี่ม่อนนะคะ สามารถไปดูได้เลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าสินค้าเนี่ยค่อนข้างมีจำนวนจำกัดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปให้รีบไปโดยด่วนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ request เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ